สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งก็คือเกม Gran Turismo หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ GT7 เกมแข่งรถคู่บุญของค่าย Sony PlayStation มาอย่างยาวนานนะฮะ ได้วางจัดจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 1997 เกมภาคหนึ่งก็ได้ลงให้กับเครื่อง PlayStation 1 รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยนะสำหรับผู้เล่นเกมที่สมัยก่อนต้องอาศัยการหยอดเหรียญตู้เกม เพื่อเล่นเกมแข่งรถแข่งกับเพื่อน และการมาของ Gran Turismo ภาคนี้ มุมมองในเกมขับรถนั้น จะมีส่วนที่คล้ายเดิม และเปลี่ยนไปบ้างบางส่วน Gran Turismo เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมขับรถ Simulation ที่สมจริงที่สุดหนึ่งเกมเลยทีเดียว แต่ก็ต้องสู้กับเกม Forza เป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมากันเลยทีเดียว เรียกว่าสูสีกันสุดๆ บนเครื่อง PlayStation 5 กับกราฟิกใหม่ของเครื่อง Next Gen ที่ผมเชื่อว่าคงไม่ทำให้ใครหลายๆคนผิดหวังอย่างแน่นอน แต่ในภาคนี้นอกจากลงให้ PlayStation 5 แล้ว ยังลงให้กับ PlayStation 4 อีกด้วย เพียงแต่อาจจะตัดกราฟิกบางส่วนออกไป ตามประสิทธิภาพของเครื่อง ภายในตัวเกมนั้นก็จะมีรายละเอียดเนี่ยให้เราอัปเกรดสิ่งต่างๆ ภายในเกม เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับรถของเรา โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ระดับ ซึ่งการปลดล็อกนั้นเราจะต้องทำการแข่งขันไปเรื่อยๆ เพื่อปลดล็อก แล้วก็รับ quest ต่างๆ ที่อยู่ในคาเฟ่ของภายในเกม จุดที่เป็นไฮไลท์เสน่ห์ของเกมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมีนักแข่งที่เป็นนักขับลึกลับจำพวกนักแข่งระดับโลก ที่คอยป่วนเราภายในเกม และคอยดับฝันให้การเป็นที่หนึ่งของเราช่างยากเย็นกว่าเดิมมากเลยทีเดียว ส่วนเรื่องภาษาไทยภายในเกมนั้น ถือว่าแปลออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เราเข้าใจและเข้าถึงกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมากขึ้น และก่อนจะเข้าไปสู่ รถยนต์ที่มีความเร็วที่สุดใน GT7 นี้ ต้องขออธิบายการขับเคลื่อนด้วย MR นั้นก็คือเป็นการวางตัวเครื่องยนต์ไว้ตรงส่วนตรงกลางเครื่องยนต์ และส่งพลังการขับเคลื่อนไปยังล้อหลัง 4 wheel ก็หลายคนคงเข้าใจอยู่แล้วนะ ก็คือเป็นการขับเคลื่อนไปทั้งหมด 4 ล้อ รถคันแรกที่เราจะมาคุยกันก็คือ รถ Jaguar VGT Roadster มาด้วยขุมพลัง 1,004 bhp รถตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ ในส่วนของ Jaguar รุ่นนี้จะมีอีกสเปครุ่นหนึ่งที่คล้ายกัน เราก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบความถนัดของเรานะครับ เราจะต้องจ่ายเงินประมาณ 1 ล้านภายในเกมนะ เราถึงจะได้รถคันนี้มา รถที่มีน้ำหนักมากถึง 1,400 กิโลกรัมของเกม พลังเครื่องยนต์ที่หาตัวจับได้ยาก โดยถ้าเทียบกับความเร็วที่เราได้รับกลับคืนมา ตัวที่ 2 คือ SRT Tomahawk SVGT มาด้วยขุมพลัง 1,006 bhp ตัวนี้เครื่องยนต์มีมากถึง 7,000 cc เลยทีเดียว และขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ ต้องจ่ายเงินถึง 1 ล้านเพื่อจะได้มันมา รถรุ่นนี้ปรากฏครั้งแรกใน GT 6 มีการออกแบบ Aerodynamic และช่วยลดการเสียดทานของลมได้อย่างยอดเยี่ยม ลำดับต่อไปครับคือ Ferrari FXX K14 มาด้วยขุมพลัง 1,034 bhp ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 6,262 cc และขับเคลื่อนด้วยระบบ MR ตัวนี้ราคาเนี่ยค่าความเสียหายอยู่ที่ 3.6 ล้าน เป็นรถยอดฮิตรวมถึงเป็นรถที่เป็นแรงบันดาลใจที่ให้หลายท่านเนี่ยตัดสินใจซื้อเกมนี้และเล่นเกมนี้เพื่อให้ได้ครอบครองมันมา ตัวต่อไปครับคือ Porsche VGT มาด้วยขุมพลัง 1,098 bhp ขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ น้ำหนักตัวนี้มากทีเดียว น้ำหนักถึง 1,390 กิโลกรัม คำว่ายานยนต์ทรงทันสมัยคงเป็นนิยามที่เหมาะสมกับรถคันนี้ ค่าความเสียหายอยู่ที่ 1 ล้าน คันต่อไป McLaren VET 1134 bhp ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ 3,998 cc ขับเคลื่อนด้วยระบบ MR ด้วยรูปทรงที่สุดทึ่งระบบเทอร์โบสำหรับผู้เล่นที่ต้องการความโฉบเฉี่ยวรวดเร็ว McLaren VET รุ่นนี้มีให้อย่างแน่นอน ด้วยน้ำหนักเพียง 900 กิโลกรัมเท่านั้นเอง เราต้องจ่ายถึง 1 ล้านนะ เราถึงจะได้มันมา ขั้นต่อไป SRT Tomahawk GTS RVGT มาด้วยขุมพลัง 1,449 bhp เครื่องยนต์ 7,000 cc ขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ และมีน้ำหนักเพียง 663 กิโลกรัมเท่านั้นเอง หลายคนถามว่า ฮะ เครื่องยนต์ 7,000 ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นอกจากรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้ว รถคันนี้ยังให้ความสนุกระหว่างการขับขี่ด้วย คันต่อไป Bugatti VGT มาด้วยขุมพลัง 1,626 bhp ตัวนี้เครื่องยนต์ใหญ่มาก ๆ เลยนะ มาถึง 7,993 cc เลยทีเดียว ขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ และน้ำหนักก็มากทีเดียวคือ 1,400 กิโลกรัม ค่าความเสียหายจ่ายอยู่ที่ 1 ล้าน ภายในเกมนะ คันต่อไปคือ Jaguar VGT SV มาด้วยขุมพลัง 1,876 bhp น้ำหนักก็สูสีกับคันที่ผ่านมานะ คือ 1,400 กิโลกรัม มีเอกลักษณ์และเสน่ห์ด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่น บางคนอาจจะบอกว่ามันคือเสียงเสือสวรรค์อย่างแน่นอน รถคันนี้นอกจากความเร็ว ก็ได้ขึ้นชื่อว่าการควบคุม การเลี้ยวก็ค่อนข้างง่ายพอสมควรเลยทีเดียวนะ ส่วนการขับเคลื่อนก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้าย ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่เร็วที่สุดภายใน GT7 แต่ในวงเล็บนะ ถ้ายังไม่อัพ DLC ในอนาคตนะ มันก็คือ SRT Tomahawk X VGT มาด้วยขุมพลัง 2,586 bhp เครื่องยนต์ 7,000 cc และน้ำหนักมีเพียง 749 กิโลกรัมเท่านั้นเอง แน่นอนครับในดีมีเสียในเสียมีดี การที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่เร็วที่สุดใน GT7 ก็ต้องแลกมากับการควบคุมระดับมืออาชีพ รถคันนี้เหมาะกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์พอสมควร ไม่งั้นก็คงจะเป็นรถที่โกงเกินไปใช่ไหมครับพี่น้อง รถทุกคันนะจะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกอยู่ เราถึงจะสามารถหาซื้อมันมาได้ และส่วนตัวล่ะ เพื่อนๆชอบรถแบบไหน โดยส่วนตัวผมชอบรถที่สีแจ่มๆ และขับเคลื่อนด้วยระบบ MR เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นมิตรกับผู้เล่นดีนะครับ เพื่อนๆที่ชอบรถแบบไหน ชอบสไตล์ไหน หรือเล่นเกมนี้จบแล้ว ช่วยคอมเมนต์บอกเราที ว่าประทับใจเกมนี้ยังไงบ้าง และอย่าลืมนะ ถ้าใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ